แบรนด์ Julietta เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้าหนังที่คนที่ชื่นชอบรองเท้าหนังน่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะโดนยิง ad ใส่หรือว่าคนที่อยู่ที่กทมเนี่ยก็อาจจะเคยเดินเจอตามห้างเหมือนกัน แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ทำทรงรองเท้าออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ทำราคาออกมาได้ ค่อนข้างจับต้องง่าย ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย วันนี้ผมอาร์ตจากช่อง art_woek จะมาขอเล่าให้ทุกคนฟังครับ คลิปนี้เป็นคลิป Unbox หมายความว่าผมจะรีวิวลงไปที่รายละเอียดของรองเท้าคู่นี้เหมือนกับทุกคนได้ซื้อมันมาแล้วก็เอามันมาเปิดดูด้วยตัวเองเลย แต่ว่าเรื่องของประสบการณ์ในการใช้งานภายนอก หรือว่าประสบการณ์ในการสวมใส่เป็นระยะเวลานานเนี่ยผมจะยังไม่มีมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าอย่างแรกก็คือรองเท้าคู่นี้ผมเพิ่งได้มานะครับ อย่างที่2ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดที่เราก็ไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้สะดวกมากนักนะครับ แต่ว่าความทุกข์ยากของคนที่อดเที่ยวเนี่ยก็นับว่าเป็นความทุกข์ยากที่เล็กน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับความทุกข์ยากของคนไทยอีกหลายๆส่วนที่เขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากสถานการณ์โควิดและการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลนะครับ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเล็กๆที่จะส่งไปให้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ มารีวิวรองเท้ากันดีกว่าครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ากล่องมันบุบเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมสั่งออนไลน์มาก็คิดว่าน่าจะบุบตอนจัดส่งมานี่แหละ รองเท้าของเราก็จะตะแคงมาแบบนี้เลยนะครับ มี thank you card ใบหนึ่ง จะมีโฟมกันกระแทกมาแผ่นหนึ่ง รองเท้าของเราเนี่ยจะมาในถุงผ้าที่เรียกว่าถุงผ้าแบบ spunbond ถุงผ้าแบบ spunbond แบบนี้ครับ จริงๆแล้วมันทำมาจากพลาสติก เราจะเจอมันได้จากถุงที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตตอนที่เราเช็คเอาท์เนี่ยประมาณ5บาท10บาทเนี่ยครับที่เขาขายเรามา มันทำมาจากพลาสติก แล้วพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งจนมันเก่า มันจะย่อยสลายแตกตัวเป็นผงนะครับ แล้วก็กลายเป็นไมโครพลาสติก ซึ่งไมโครพลาสติกเนี่ยมันก็จะปนเปื้อนในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีถุงหน้าตาแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าบางๆเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ไปสักพักหนึ่งให้ทิ้งมันไปนะครับ อย่าเก็บมันไว้จนมันแห้งกรอบ แล้วก็อย่าให้มันโดนแดด เพราะถ้ามันโดนแดดมันจะไปไวมากเลย เวลาเก็บกวาดก็ยุ่งยากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันปนเปื้อนในธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวผมเอารองเท้าออกมานะ อันนี้ไม่นะครับ ไม่เกี่ยวกับรองเท้า โอเค ก่อนที่จะเริ่มดูรองเท้าเนี่ย ชวนดูอันนี้ก่อน เป็นการดันทรงรองเท้าที่ครีเอทีฟมากๆเลย ด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้กระดาษอัดเข้าไปแบบแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็เขาใช้ก้านพลาสติกเนี่ย ค้ำออกมา จนมาถึงส่วนของส้นเท้าที่ใช้โฟมกันกระแทกห่อตัวปลายพลาสติกเอาไว้อีกทีหนึ่ง คือสามารถดันทรงรองเท้าได้แบบแน่นมากๆเลย เอาละครับ ก็เกริ่นกันมาพอสมควรนะครับ มาถึงตัวรองเท้าจริงๆสักที ไอ้รองเท้าแบบนี้เขาเรียกว่า Full Strap Penny Loafers นะครับ Penny Loafers ก็คือจะมีตัวสายคาดอย่างเงี้ยด้านบนของรองเท้าแล้วก็มีเจาะรูตรงนี้ แต่ว่า Full Strap เนี่ยมันก็คือตัว strap แบบ penny loafers อันเนี้ยมันไหล ตาม upper ไหลเข้าไปใต้ outsole ตรงนี้เลย แล้วก็หัวรองเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ย มันจะมีความคล้ายกับรองเท้าที่เรียกว่า Belgian loafer ส่วน apron ตรงเนี้ยนะครับ ด้านบนเนี่ย มันจะมีการคลิปขอบแล้วก็ติดเข้าไปบนรองเท้านี้ แต่ว่าตัว tongue รองเท้าหรือลิ้นรองเท้าตรงนี้ครับ มันยังเป็นทรงเหลี่ยมๆ คล้ายๆกับรองเท้า moc toe ที่เราเห็นได้เป็นปกติในพวก penny loafers ทรงรองเท้าเนี่ยก็เป็นแบบ asymmetrical นะครับผมก็คือมีความโค้งเข้ามาทางนิ้วโป้ง คือมีความไม่สมมาตร ถ้ารองเท้าแบบ symmetrical ก็คือหัวรองเท้ามันจะค่อนข้างอยู่ตรงกลาง และไฮไลท์ก็คือรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าแบบ unlined ด้านในเนี่ยจะไม่มีการหุ้มหนังอีกชิ้นหนึ่งเพื่อปิดส่วนของหนังที่อยู่ด้านใน ซึ่งรองเท้าแบบ unlined เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็กด subscribe ช่อง art_woek เอาไว้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ที่ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นกันได้ก็คือ unlined คู่เนี่ยมันนิ่มปกติรองเท้าของทุกคนมันจะมีทรงมีความแข็งของขอบด้านข้าง แต่ว่ารองเท้าแบบ unlined เนี่ยก็คือเบื้องต้นนะคือมันนิ่มแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นหนังบางๆ แค่ชั้นเดียว ส่วนของโครงสร้างของรองเท้าคู่นี้ถ้าทุกคนดูข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันมีส่วนของการเดินเส้น stitch ที่เหมือนจะเป็น blake stitch นะครับ แต่ว่าถ้าดูข้างๆเนี่ยตัว upper รองเท้ามันจะติดเข้าไปกับส่วนของ outsole เลย ซึ่งประกอบกับความที่บางส่วนเนี่ยมันมีคราบกาวโผล่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีคราบกาวโผล่ขึ้นมาอยู่ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่ารองเท้าคู่นี้จริงๆแล้วมันเป็นโครงสร้างแบบ cemented นะฮะ ก็คือใช้กาวส่วนตัว stitch ด้านล่างเนี่ยก็คือทำขึ้นมาสวยๆเฉยๆว่างั้นแหละสำหรับ insole ด้านในเนี่ยจะใช้เป็นหนัง แล้วก็ด้านใต้ของหนังชิ้นนี้ก็จะมีโฟมเป็น cushion อีก 2 แผ่น แล้วก็มีพลาสติกแข็งๆเป็นโครงอีกแผ่นหนึ่ง ผมก็พยายามแหกดูให้มากที่สุดเท่าที่รองเท้ามันจะไม่พังนะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็เหตุผลที่ผมสามารถที่จะแหกแล้วก็ดูชั้นของ insole ได้พอสมควรเนี่ยก็เพราะว่าความ unlined ความนิ่มของมันนะครับ มาถึงเรื่องวัสดุนะครับ ส่วน upper หรือว่าส่วนตัวรองเท้าข้างบนทั้งหมดเนี่ยนะครับทำมาจาก suede หรือว่าหนังกลับที่เป็นหนังฟอกแบบ chrome tan ซึ่งมันจะทำให้หนังเนี่ยมีความทนความชื้น แล้วก็ที่สำคัญคือมันนิ่ม ส่วนของ outsole ข้างล่างนี้นะฮะจะสังเกตว่าเขาทำสีเลียนแบบหนัง แต่ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นยางทั้งผืนเลย คือถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าหนังที่ outsole เป็นหนังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนัง แล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยเขาจะเป็นยาง แล้วเวลาที่มันสึกเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชิ้นท้ายนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่านี้จริงๆมันเป็นยางชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ แต่ว่าเขา paint สีตรงเนี้ยเพื่อเลียนแบบรองเท้าหนังที่มี outsole เป็นหนังเฉยๆ มาถึงวัสดุตกแต่งขอบนะครับที่ทุกคนจะเห็นว่า เหมือนมันจะเป็นหนังตามขอบเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี้ยเป็นหนัง PU นะครับ ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์ที่ทำมาจากโฟมนั่นแหละ รวมไปถึงใช้เป็น lining ของส่วนหัวรองเท้านะครับ ผมลืมบอกไปว่าถึงมันจะเป็น unlined นะครับ แต่ว่าส่วนหัวรองเท้าเนี่ยมันจะต้องมีซับในอยู่เพื่อให้รองเท้าเนี่ยมันมี shape มีทรงที่สวยงามนะครับ เพราะว่าถ้ามัน unlined เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะนิ่มๆไปหมดเลย แล้วถ้าหัวรองเท้ามันนิ่มไปหมดเนี่ย มันก็จะให้ทรงที่ไม่ค่อยสวย มันก็เลยยังต้องมีวัสดุซับในอยู่ ซึ่งอย่างที่บอกว่าวัสดุซับในที่เขาใช้เนี่ยเป็นหนัง PU นะครับ คือเวลาใส่มันก็จะอับๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตัว insole หนังที่เขาใช้ปูเป็น insole นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นหนัง full grain ที่ฟอกแบบ chrome tan เช่นกัน มันก็จะเป็น insole ที่คงไม่ได้ทำงานกับความชื้นอะไรมากนักนะครับ เพราะว่ามันเป็น chrome tan แต่ว่ามันก็จะดีกว่าหนังสังเคราะห์แน่ๆนะครับผม แล้วก็ได้เป็น full grain เอามาดูเล่นๆกันด้วยนะฮะ สิ่งที่ชอบอย่างแรกก็คือมันใส่สบายนะครับ ใส่ปุ๊บสบายปั๊บเลย อันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นความรู้สึกแรกคือลองใส่นิดๆหน่อยๆยังไม่ได้ใส่นาน มันใส่สบายนะครับ ความ unlined ของมันเนี่ยทำให้ตัวรองเท้าข้างบนเนี่ยมันนิ่มไปหมดเลย ส่วน insole เนี่ยมีหนังข้างบนแล้วก็มีโฟม 2 ชั้น มันก็เบาๆสบายดี แล้วก็โครงสร้างรองเท้าที่เป็น cemented แล้วก็เอาโซบางๆเนี่ยมันทำให้รองเท้าค่อนข้างที่จะมีความบิดตัวได้ง่าย มันจึงให้ความรู้สึกที่บางๆเบาๆ แล้วก็ใส่แบบง่ายๆ อย่างที่2คือสีมันใส่ง่ายนะครับ สีมันเอาไป match ง่ายว่างั้นแหละ คือก่อนหน้านี้ผมมี sneaker หนังสีขาวอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งเป็นรองเท้าที่ถ้าผมนึกอะไรไม่ออกผมก็จะหยิบมันเอามาใส่ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกัน ก็คือเป็นรองเท้าสิ้นคิดนะครับ แต่ว่ายกระดับ formality ขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือมันเป็น loafers ก็จะไม่สปอร์ตเท่า sneaker สีขาวคู่เดิม อย่างที่3คือมันพกพาสะดวกนะครับ ถ้าเราอยากจะพก loafers ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเที่ยวต่างประเทศด้วยสักคู่หนึ่งเนี่ย แล้วเราก็ต้องการให้มันกินเนื้อที่ในกระเป๋าน้อยๆ เราต้องการให้มันมีน้ำหนักเบาๆ แล้วเราก็ต้องการให้สีสันของมันเนี่ยสามารถเอาไป match กับชุดอื่นๆได้ง่าย เราจะเลือกคู่ไหนไปล่ะครับ ถ้าไม่ใช่คู่นี้ อย่างที่4ก็คือคอนเซปต์ของรองเท้าเนี่ยมันสม่ำเสมอลงตัวกันนะครับ คือบางคนน่าจะเคยเห็นรองเท้าที่เหมือนกับถูกออกแบบมาเพื่อที่จะเอาไปใช้งานแบบนี้แต่ว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันขัดกันไปขัดกันมาทำให้มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์เฉพาะด้านนั้นได้แบบสุดทาง แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยสามารถรวบรวมองค์ประกอบต่างๆมารวมขึ้นเป็นรองเท้าที่สามารถเอาไปใช้งานเฉพาะทางได้ดีมากๆครับ มาถึงสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้างนะครับ อย่างแรกคือผมเสียดายที่ตัวตกแต่งขอบ แล้วก็ตัวตกแต่ง lining ข้างในเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นหนัง PU คือผมไม่รู้ว่าเขาต้องการ save cost เฉยๆ หรือว่าอยากจะให้มันได้สีสันแบบนี้ แต่ว่าหนัง chrome tan ที่ย้อมสีมันไม่ตอบโจทย์ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าการใช้วัสดุสังเคราะห์เนี่ยมันทำลายความคลาสสิกของรองเท้าหนังลงไปพอสมควรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหนัง PU มันไม่ระบายอากาศนะครับ การใช้หนัง PU มาเป็น lining เนี่ยมันทำลายความระบายอากาศ แล้วก็การถ่ายเทความชื้นของตัวรองเท้าไปโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งมันมาเชื่อมกับสิ่งที่ผมไม่ชอบข้อที่ 2 ก็คือมันทำลายความน่าใส่แบบ sockless การใส่รองเท้าแบบ sockless ก็คือไม่ใส่ถุงเท้านั่นแหละครับ ซึ่งพวกรองเท้าแบบ unlined เนี่ยมันค่อนข้างโด่งดังในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า feeling ในการใส่รองเท้าแบบ unlined เวลาไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ย มันให้ feeling ที่ดีกว่ารองเท้าที่มี lining เพราะว่ารองเท้าที่มี lining เนี่ยมันจะรู้สึกหนึบๆหนับๆแบบหนังๆเรียบๆนะฮะ แต่ว่าหนัง unlined เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายกว่า แล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะสักเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆรองเท้า unlined ที่ใช้หนังเป็น chrome tan เนี่ยบางคนเขาก็จะมีปัญหาอยู่แล้วคือเขาจะแพ้โครเมียมที่ใช้ฟอกหนัง อันนี้ประกอบไปกับความที่ lining ของเขาเป็นหนังสังเคราะห์มันทำลายความน่าใส่แบบ sockless หมดสิ้นเลย เพราะฉะนั้นใครที่จะใส่คู่นี้ก็คิดว่าต้องใส่ถุงเท้าแบบซ่อนนะครับ รองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการใส่รองเท้าหนังกลับแบบบางๆ เบาๆ สบายๆ ใส่ง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้อินกับช่วง break in รองเท้าหนัง หรือว่าไม่ได้อินกับที่ตัว insole เนี่ยจะต้องมี filler เป็น cork หรือว่าเป็น memory foam ที่มันจะปั๊มเอา footprint ของเราลงไป แต่ว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่า ตัวนี้ก็ใส่แบบเบาๆ บางๆ ขำๆ พกพาสะดวกได้เลยฮะ หรือว่าใครอยากเอามันเป็น loafer คู่สำรองที่แบบวันไหนไม่รู้จะใส่คู่ไหนดีอะไรเงี้ย ก็หยิบตัวนี้มาใส่ออกจากบ้านเลยแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน คนที่ต้องการ loafer ที่ใส่เบาๆ ใส่ง่ายๆ ใส่สบายๆ หรือว่าคนที่มองหา loafer อีกคู่หนึ่งมาเป็นคู่สำรองก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครที่สนใจก็ไปกดกันได้นะครับ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 3,490 แต่ว่าถ้าถามความเห็นผมนะครับ ผมคิดว่ารอเขาลดราคาลงมาอยู่ในช่วงราคา 2,000 กว่าๆแบบเนี้ยดีกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ